มาต่ออีกจักคลิปครับ <laughs> ก่อนสิตำบักหุ่ง
ผู้ติดตามเท่าไหร่ละเปียกี่ร้อยละ
น่ะแรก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 ก็มันจั่งซี้ล่ะ
พันหรือยัง ถึงพันหรือยังติดตาม
ได้ยินบ่พี่จอนถาม
ฮะ อะไรนะ ไม่ได้ยิน
น่ะ คนติดตามถึงพันหรือยัง
ยังเลยครับ
ถ่ายไปเดี๋ยวก็ขึ้น
เพิ่ง เพิ่งแต่ได้หกร้อยเท่าใดนี่ล่ะ
โอ้เร็วอยู่นะ กี่วันนี่คุยกี่วัน
ประมาณวันนี้วันที่สี่ครับ
วันที่สี่เร็วถือว่าเร็วน่ะ
สิกินได้บ่ล่ะฮึ
อาทิตย์หนึ่งก็ได้ละ
ปากแตก บ่ปอกเปลือกบ่ค่ะ
กินนั้นยังไง กินกับกับยังไง
ตอนนี้น้องแบมกำลังกำลังเชื่อมบักหุ่งนะครับ
กำลังศูนย์ค่ะ
ศูนย์ก็ศูนย์ตั่ว
กินมาเอ้ยแมวมันเขียว
ศูนย์เจ้าของก็เป็นทุกข์เนาะ
กินไปเด้อเอ้ยเจ็บอีหลีเจ็บอีหลี
ซื้อ
ใส่บ่
หยุดนะสิ
เอายองกินเลยนั่น
บ่หนูก็กินรสนี่แหม
ครับบอ
ฮะ
ตำบักหุ่งหวานหวานแล้วก็
เยี่ยมมะละกอ
ลาบลาบหมูบ่นี่
ลาบเลือด
ลาบหมูหวานหวาน
ลาบหมู
จากน้องแบมและน้องบอม
กินเลยนะคะ
ลาบหมูบาน
เปล่าตั้ม
เออ เดี๋ยวได้เวลาเดี๋ยวตำ
นี่ย่างหมูอยู่นี่ไอ้คนว่าเขาย่างอยู่เนี่ย
ปอกเปลือกเลยนะแม่
ตอนนี้เราอยู่ที่ครัวแม่นุ้ยนะครับ
มาสิทายให้ตั้มตั้ม
ฮะ
สิทายให้
แต่ประมาณสี่หานา
เดี๋ยวเรามาเบิ่งพระเอกตำบักหุ่งเด้อค่ะ
สี่หานาทีกับพ่อเด้อ
เอามามาเอามาถ้วยหนึง
ตำแซ่บๆเด้อตำแซ่บๆเด้อ
มันไม่นัว ต้องการความนัวนิดนึง
นั่นแหละ
ใส่น้ำตาลหลายๆไอ้เปียก
โอ้ย
เอาน้ำตาลนี่ก็ได้ไหม
หวานแล้ว
ชูรสก็ใส่หลายๆมันสิแซ่บ
โคกพุ่นหวานแล้วโคกนี้ต้องเข้ม
ห้ามเค็มเด้อขอร้อง
ผมว่าสิจำรถเด้อเหยียบเอาได้น่ะโอ้
ห้ามเค็มคือเจ้าของเด็ดขาด
อ่า
เจ้าของเค็มบ่
เค็มมาก
แต่งงานเขา
คือว่าคักแท้
อยากได้หมาเหมือนสมศรีแหมอุ๊ยอุ๊ย
มาอั่นของต้นน้ำบ่
แม่น
ใส่
ซื้อให้ข้อยแหน่ไอ้เปียก
นั่นแหละโอ้ย แต่ตั้งแต่เจ้าของแต่ละมื้อก็ต้องเอาตัวให้รอดก่อน ก่อนสิซื้อหมา อยากเลี้ยงอยู่เดะแต่ว่า
อาจารย์สวัสดีค่ะ
เราบ่มีเงิน
กำลังสิตำบักหุ่งค่ะสิได้กินยามใดบุนี่ตำบักหุ่งก็ย่อยว่าซั้น
ใส่ปลาแดกอันนี้บ่
แม่นปลาแดกปากแดงนี่แหมนี่ๆๆๆปลาแดกปากแดงแซ่บ <laughs>
แซ่บแน่นอนครับ
เบิ่งหลับหูหลับตาตำบ่แซ่บก็ให้มันอยู่ตั่ว <laughs> เดี๋ยวเคลียร์ทรงผมก่อนนะคะ
ทรงผมยอดฮิตวัยรุ่นสมัยนี้
โอ้ย สมัย ยุคเก้าศูนย์เลยล่ะนี่ ว่าอั่นเราโบราณแล้วเพิ่นโบราณกว่าเราอีกเดะค่ะ การใช้ชีวิต บุคลิก
ป๊าด
เสียง
ป๊าด
ใส่บักนาวหลายหลายจั่งหอม
มันบ่พอ
ถามหาบักกอกพันธุ์ผู้เฒ่าหลาย
เอาใส่มันหอมหอมจักหน่อย
สี่นาทีแล้ว พอแล้วเนาะ
เอาจักห้าก็ได้ดอก เอาตำบักหุ่งแล้วก่อนแหน่
โอ้ สิปาดบักแตงแหม
โอ้
โอ๊ย ผู้หนึ่งสิให้เบิ่งอยู่ว่านี่ขวดปากแดงแหม
เกือบพลาดตัวนี้
พอแล้วพี่ อุ๊ย บักหุ่งส่ำนี้ป๊า
เออว่ะ
ด โอ๊ย สะออนสะออนสะออน อย่ามาแต่ง ได้สามคน <laughs> ได้พี่ ได้พี่แบมได้แม่ปีสามคนเจ้านี่ <laughs> ไปไสบ่กินตำบักหุ่งบ่ บ่แซ่บดอก
ป๊าด
ตำก็บ่เป็นเอาเหยาะแอะแยะอยู่
ฮ้วย จักนาทีล่ะ อย่าให้มันหลายหลายเดะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจส่งคลิปให้ช่องเปี๊ยกพงศธรโอ๊ย
อืม แซ่บแซ่บ
เปี๊ยกลำเพลิน Official นะคะ
ฝากช่องนำแม่แหน่
ฝากฝากช่องนำแม่หนุ่ยนำเด้อค่ะ เด้
เพิ่งแต่เปิดใหม่ได้สี่มื้อครับ
อสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ลูกชายหลา.